ความโลภพร้อมจะทำลายทุกสิ่งที่คุณมี หนุ่มซื้อห่านตัวหนึ่งมาจากตลาด เขาเลี้ยงดูและให้อาหารเป็นอย่างดี เมื่อห่านโตขึ้น กลับออกไข่เป็นไข่ทองคำ ถึงแม้มันจะดูแปลก แต่หนุ่มก็ดีใจในคราวเดียวกัน หลายเดือนผ่านไป หนุ่มร่ำรวยขึ้น แม้จะใช้เวลาตั้งห้าเดือน กว่าห่านจะออกไข่หนึ่งใบ จนเพื่อนบ้านคนหนึ่งได้รู้เข้า เขากลับบอกกับหนุ่มว่า ในท้องของมันน่าจะมีไข่ทองคำเต็มท้อง ทำไมเจ้าไม่ผ่าท้องมันเลยล่ะ และเจ้าก็ไม่ต้องรอตั้งห้าเดือนกว่าจะได้ไข่หนึ่งใบ อีกอย่างถ้าเกิดมันสิ้นใจไป เจ้าก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ หนุ่มเดินกลับบ้านและครุ่นคิดถึงคำพูดของเพื่อนบ้านคนนั้น ทันทีที่หนุ่มเดินมาถึงหน้าบ้านของตัวเอง ได้มองไปรอบๆ หนุ่มจึงคิดได้ว่า เมื่อก่อนเราจนมาก เรามีวันนี้ได้ก็เพราะห่านตัวนั้น ถึงแม้จะออกไข่ช้าไปหน่อย แต่เราก็ไม่ได้ทุกข์ยากเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งเมื่อคิดได้อย่างนั้น หนุ่มจึงเลี้ยงมันต่อไป หนุ่มเลี้ยงห่านตัวนั้นได้เพียงหนึ่งปี หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนบ้านคนนั้น ห่านก็ได้สิ้นใจ หนุ่มเสียใจเป็นอย่างมาก แม้จะผ่าท้องมันแล้ว แต่ก็ไม่มีไข่ทองคำเลย หนุ่มจึงคิดเสียดายว่า ถ้าตอนนั้นทำตามคำแนะนำของเพื่อนบ้าน วันนี้คงรวยมากกว่านี้ คงเป็นเศรษฐีไปแล้ว คิดแล้วก็น่าเสียดายจริงๆ ทุกวันที่ผ่านไป หนุ่มยังอยู่กับความเสียดายไม่หาย และตอนนี้ในใจของหนุ่มเริ่มเข้าสู่ความโลภผิดกับนิสัยที่เคยมี เขาเข้าหาหมอผี และทำทุกอย่างเพื่อชุบชีวิตห่านตัวนั้นอีกครั้ง และในใจของหนุ่มก็คิดว่า เมื่อห่านกลับมามีชีวิต เขาจะทำการผ่าท้องของห่านทันที แต่เวลาที่ผ่านไปก็ไม่มีใครที่จะสามารถชุบชีวิตห่านตัวนั้นได้เลย วันหนึ่ง หนุ่มกลับมาถึงหน้าบ้าน เขาตกตะลึงเมื่อเห็นห่านตัวเดิมเดินเล่นอยู่หน้าบ้านของตัวเอง เขาดีใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็งงเหมือนกันว่า แล้วตัวที่สิ้นใจไปก่อนหน้านี้ล่ะ ระหว่างที่คิดอยู่ ห่านจึงพูดขึ้นว่า ข้าไม่ได้จากไปไหน ทุกสิ่งที่เจ้าเห็น ข้าแค่อยากลองใจเจ้าก็เท่านั้น และข้าก็รู้แล้วว่า เจ้าก็คือคนโลภมากคนหนึ่ง เจ้าน่าจะพอใจต่อสิ่งที่ข้าให้กับเจ้า แม้จะน้อยนิด แต่เจ้าก็ควรยินดีกับสิ่งที่ตนมี และที่เจ้าไม่ทำร้ายข้าหลังจากที่เพื่อนบ้านได้บอกกับเจ้านั้น ให้ข้าเดานะ ก็เพราะข้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าจึงไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นใช่ไหมล่ะ แต่เพื่อตอบแทนความโลภของเจ้า ไข่ที่เหลืออีกหนึ่งใบที่เจ้าเก็บไว้ จะกลายเป็นแค่ไข่ธรรมดาเท่านั้น หนุ่มนั่งร้องไห้สำนึกผิดต่อความโลภอันมืดมิดของตัวเอง จากนั้นห่านก็บินจากไป หนุ่มอยู่กับความรู้สึกผิดที่ไม่อาจกลับไปแก้ไขได้ เวลาที่ผ่านไปทำให้เขานั้นจนลงทุกวัน ทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด กับเพื่อนบ้านที่เคยเห็นหนุ่มเป็นเพื่อนในยามที่มั่งมี ตอนนี้ก็กลับหายไป ไม่มีความช่วยเหลือ ไม่มีคำพูดที่ดีสำหรับเขาอีกแล้ว เพียงเพราะหนุ่มไม่มีเงิน แต่หนุ่มก็ยอมรับ เพราะทุกอย่างเกิดจากการกระทำของตัวเอง หนุ่มได้ติดรูปห่านเอาไว้บนฝาผนังเพื่อเตือนใจตัวเอง และเป็นสิ่งที่คอยย้ำว่าตนเองจะไม่ทำแบบนั้นอีก เขาปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และแบ่งปันให้กับผู้อื่น วันหนึ่ง หนุ่มเข้าไปในป่าเพื่อเก็บหน่อไม้มาทำอาหาร แต่โชคชะตากลับนำพาให้เขามาเจอกับห่านตัวนั้นอีกครั้ง
เขาจึงแก้เชือกและปล่อยห่านตัวนั้นไป แต่ในขณะนั้นมีนายพรานสองคนเข้ามาใกล้ และได้ทำร้ายเขาอย่างสาหัส ห่านที่อยู่บนต้นไม้มองดูด้วยสายตาที่สงสาร เหมือนจึงส่งเสียงร้องดังทั่วป่า ไม่นาน เสียงคำรามน่าสยองดังกึกก้อง จนทำให้นายพรานสองคนนั้นรีบวิ่งหนีไป เหลือเพียงเขาที่นอนอยู่กับพื้น เสือโคร่งเดินมาใกล้ๆเขาพร้อมกับห่าน ความในใจสุดท้ายเขาจึงพูดขึ้นว่าข้าขอโทษสำหรับทุกอย่าง เพราะความโลภของข้ามันจึงพาให้ข้ามาถึงจุดนี้ข้าอยู่กับความรู้สึกผิดนั้นมาโดยตลอด วันนี้คงถึงเวลาของข้าแล้ว แล้วเขาก็จากไป ห่านร้องไห้และเสียใจเป็นอย่างมากที่เป็นต้นเหตุในครั้งนี้ บางครั้งบทเรียนที่สำคัญในชีวิต ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน ขอบคุณทุกการรับชม ถ้าหากชื่นชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆในเรื่องต่อไป